รู้ทันเหตุการณ์กับตัวเลขเจ็ดตัว สวัสดีครับ ผม joe snowwin นะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งใน EP หกสิบ งวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขเด็ดเลขดังมาแล้วจ้า ในงวดที่ผ่านมา EP ห้าสิบเก้า งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผมให้แนวทางเลขเด็ดโจ สโนวิน ให้เลขเด่นหลักไปที่เลขเก้า เข้าในเลขท้ายสองตัวของรางวัลที่หนึ่ง ออก เจ็ดเก้า เดี๋ยวในงวดนี้เรามาลองติดตามกันต่อว่าเลขเด่นๆจะเป็นเลขใดติดตามรับชมกันนะครับ งวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขเด็ดโจ สโนวิน ในงวดนี้เลขเด็ดโจ สโนวินจะให้เลขเด่นหลักไปที่เลขห้า เลขเก้า และเลขสอง ให้เลขเด่นรองไปที่เลขศูนย์และเลขแปด ก็สามารถจับเล่นสามตัวได้ดังนี้ครับ เลขเด็ดโจ สโนวินในงวดนี้จะให้เลขสามตัวไปที่ ห้าเก้าสอง สองห้าแปด และ ห้าศูนย์แปด และเลขเด็ดโจ สโนวินจะให้เลขสองตัวเป็นเลขดังนี้นะครับ เลขเด็ดโจ สโนวินในงวดของวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะให้เลขสองตัวไปที่ ศูนย์แปด ห้าสอง ห้าแปด และ เก้าสอง เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูสรุปเลขดังรวมเป็นเลขเด็ดกันบ้างว่าในงวดนี้แต่ละสำนักจะให้เป็นเลขใด ติดตามรับชมกันนะครับ งวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขดังรวมสรุปเป็นเลขเด่น ในงวดนี้เราก็จะตามกันไปที่เจาะใจลุงหวัง เจาะใจลุงหวังให้เลขเด่นไปที่เลขเจ็ดและเลขห้า มาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์ให้เลขเด่นไปที่เลขห้าและเลขหก ปักหลักสิบล่างให้เลขเด่นไปที่เลขสอง เลขสาม และเลขหก อาจารย์หนูให้เด่นบนไปที่เลขสองและเลขห้า ให้เด่นล่างไปที่เลขสามและเลขแปด ม้าสีหมอกให้เด่นบนไปที่เลขสองและเลขห้า ให้เด่นล่างไปที่เลขสามและเลขแปด ย่าโมออกศึกให้เลขเด่นไปที่เลขสอง เลขหก เลขแปด และเลขสาม เจ้าพ่อปากแดงให้เลขเด่นไปที่เลขห้า และให้เลขรองไปที่เลขแปด เลขดังรวมสรุปเป็นเลขเด่นได้เลขดังนี้นะครับ สรุปเลขดังรวมเป็นเลขเด่นในงวดนี้จะให้เลขเด่นไปที่เลขห้า เลขสาม และเลขสอง ก็สามารถจับเล่นสองตัวและสามตัวได้ดังนี้ครับ สรุปเลขดังรวมเป็นเลขเด่นในงวดนี้จะให้เลขสามตัวไปที่ห้าสามสอง ตัดเล่นสองตัวได้สามสอง ห้าสอง และห้าสาม ในงวดนี้เลขเด็กๆพาให้โชค ถูกโฉลกโชคหนุนนำวาสนา เลขจากลูกในงวดนี้เด่นเข้ามา ให้มองหาเลขวันเกิดงวดนี้รวย ผมก็ขอจบการนำเสนอรู้ทันเหตุการณ์กับตัวเลขเจ็ดตัว EP.60 งวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีถูกหวยร่ำรวย และขอฝากกดติดตามโจ สโนวินกันด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
Okay. Yeah.